สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มันนี้ทองมีสามดาวสีพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขกับน้องอุ๋มอิ๋มค่ะท่านผู้ชม เป็นเด็กมีเซนส์เด็กพารวยค่ะท่านผู้ชมผีบงปากบอกเลข จะบงปากบอกเป็นเลขค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อสาลีเพิ่นว่าน้องอุ๋มอิ๋มบอกย่ามใดเลขจะมักจะเข้าค่ะท่านผู้ชมงวดนี้งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดน้องอุ๋มอิ๋มบงปากบอกสามโตวค่ะท่านผู้ชม จะเป็นตัวใดเนาะคะเนาะก็ไปรับชมกับน้องอุ้มอิ๋มพร้อมกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำมาเด้อค่ะ ทองมีสามดาวก็มีเรื่องมาเล่าฟังค่ะ ทองมีสามดาวสิไปเฮ็ดบุญ จะไปร่วมบริจาคศูนย์อพยพมาแต่น้ำยืนค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมบริจาคมีข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็ของอาหารแห้งนะคะไปร่วมบริจาควันที่ สิบสาม ธันวาคม เอฟ ซี ท่านใดมีจิตศรัทธาอยากร่วมบริจาคก็ติดต่อช่องทองมีสามดาวมาได้เนาะค่ะเนาะ ก็ไปรับชมรับฟังกับน้องอุ้มอิ๋มกับพ่อสาลีพร้อมๆกันเลยค่ะก็อย่าลืมกดติดตามให้นำด้วยค่ะเด้อ
เอ๊ะน่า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 โอ
สวัสดี้ค่ะ
ย
น้องอุ้มอิ๋มสวัสดีค่ะ
คือเก่งแท้ครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อสาลีสวัสดีค่ะ
เอฟซี เพิ่นเพิ่นแนมเบิ่งกล้องได้นี่ น่ะโอ้ยเด็ก
น้องอุ้มอิ๋ม
เด็กน่ารัก เด็กอัจฉริยะ
อู้ยยิ้มเปื่อยๆเลยวันนี้อารมณ์ดี
เนาะครับเอฟ ซี <laughs>
วันนี้น้องอุ้มอิ๋มอารมณ์ดีค่ะ
โอ้ยมือไปถือกหยังนี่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 เบิ่งนี่
เล่นมีดมื้อวานมีดมือ
เล่นมีดบ่อีหล่ะ เฮ้อว่านั่นนั่นนั่นฮือแล้ว ฮือแล้ว
<laughs>
เลขออกตัวใดบอกลุงแหลมนะไว้เลขออกตัวใด
เอ๊ะ เล่นเล่นมีด อย่าไปเล่นมีดเด้อบาดนี่เด้อมันจะบาด
เลขออกตัวใด ตัวเก่าบ่เลขบ่
นับนับนับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสามเป็นได้ยังครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยังบ่ทันเป็น
นั่นเห็นบ่นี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 ่จับมือนะจับมือ นั่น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  นั่นเห็นบ่จะกำมือ
น้องอุ้มอิมเด็กมีเซนส์ค่ะ
เด็กมีเซนส์พารวยอารมณ์ดีครับมื้อนี้
ค่ะ
นั่น
วันนี้อารมณ์ดี
เนาะครับ อันคุณพ่อสะยินข่าวว่าบอกเลขพ่อสาลีแล้ว
บอกแล้วบอกฟัง
อุ้ยเนี่ยคืองบลงมาแล้วนี่ล่ะ เดี๋ยวเด้อครับ มันกล้องกล้องมันงบมาหั่น อันเพิ่นเพิ่นบอกสามตัวบ่ครับพ่อสาลีครับ
แต่ว่ามันก็สิ เพิ่นบอกตำบิดน่ะเพิ่นบอกสองตัวล่ะจับใส่เอาจัก เป็นห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสองบ่ครับพ่อสาลี
อืมห้าเจ็ดสอง
อืมจังไดจังว่ามาหาเจ็ดสองครับ
เพิ่นเอามือยกจั่งซี้แบบว่าเพิ่นเอามือยกให้เบิ่งซี้บัดบัด
โอ้ยกมือหานิ้ว
ยกมือหานิ้ว
บัดเวลาเพิ่นเว้าเลขนะมือมันเฮ็ดจั่งซี้เออมัน
นั่น
อืม
มักเฮ็ดแนวนี้
นั่นนั่น
ค่ะ
ถามเพิ่นว่า
อืม
เลขออกตัวใดนะ เจ็ดสองครับไปเฮ็ดจังซี่มันลักษณะคือเพิ่นสิบายนั่นนะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นเออ
เจ็ด สองตัวนั่นเจ็ดสองเพิ่นเว้าออกมาเลย
เออ
ครับ
แต่มือเนี่ยเขาจับใส่ว่าเพิ่นเฮ็ดจังซี่นะ
มือนี่เพิ่นยกขึ้นมาหานิ้ว
อืม
เออเออเพิ่น
จังซี่
ยก
ครับ
บายบาย
ขึ้นมาหานิ้ว
เอฟซี
เออ
คุณพ่อสาลีก็เลยเอาหาใส่ข้างหน้าบ่ครับ
เอาหาใส่ข้างหน้า
เป็นห้าเจ็ดสอง
สวัสดีครับ สวัสดีจ้าหน่อยสวัสดีจ้าหน่อย
นี่นี่นี่ นี่นี่ นี่
อืม
ครับผมนี่นะ เออเด็กมีเซนส์
เสี่ยว
นี่เด็กมีเซนส์นี่
เอิ้นเสี่ยวบ่แต่เห็นลูกเพิ่นเอิ้นแต่เสี่ยวเลย
นี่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 
มื้อนี้เพิ่นอารมณ์ดีเด้อมื้อนี้
โอ้โอ้เห็นรูปเอิ้นเซียวบ่ครับ
เออเห็นเสี่ยวมันคือกับเพิ่นเพิ่นว่า
นี่ครับครับครับ
อืม
โอ้
เห็นลูกเพิ่นเสี่ยวเพิ่น
ครับ
บอกเลขแน่น้องอุ้มอิ๋ม
บัดบัดที่นี่อันเพิ่นเพิ่นบอกตัวใหม่บ่
ตัวไหนน้อ
บ่บ่บ่ ถามก็บ่บ่บ่ตอบบ่เว้า
บ่เว้า
ถามบ่เว้าเลย
อืมบ่
แสดงว่าเพิ่นเอ่ยเทื่อเดียวแล้วก็แล้วเลย
เออ
อืม
ถามว่านี่ก็พยายามถามอยู่ว่าก็บ่บอกบ่ฟัง
ครับ
ก็เล่นไปเรื่อย
เรียนไปเลย
อืมบ่เพียงแต่ว่าแต่เที่ยวก่อนว่าเร็วตัวได้ร่างเจ็ดสอง
เที่ยวเที่ยวก่อนยกเจ็ดสอง
เออ
ครับ
เพิ่นบอกเจ็ดสองแต่ว่าเพิ่นยกมือขึ้น
มันบายบายมือบายบายเออเฮ็ดจั่งซี้
ค่ะ
เจ็ดสองในมั่นใจเนาะครับคุณพ่อสาลี
เจ็ดสอง
มันใจ
อืม
น่าน เด็กพารวย เด็กพารวยเนาะครับเอฟซี
เพิ่นเห็นรูปเพิ่นในกันในกล้อง
อืมเห็นเห็นเห็น
ว่า
เพิ่
รูปในกล่อง
เสี่ยว
นยิ้ม <laughs> เพิ่นยิ้ม
ครับ เอา เอามาไกลๆเบิ่งตูดมาไกลๆเบิ่งครับ
<laughs>
เดี๋ยวเด้อ
ให้เห็นหมด
เอาบาทนี่เอาบอกบอกเบิ่งบาทนี่ บอกเอฟ
ออกตัวไหน
ซี จ้าจ้าเบิ่งครับ
ออกตัวไหนออกตัวไหนเลข หึ
เรียกออกตัวไหน
ออกตัวไหน
เดี๋ยวซื้อนมให้
ออกตัวไหน ฮะ ออกตัวไหน บ่บอก
<laughs>
ตัวเก่านั่นล่ะคัน
โอ้ตัวเก่า
ค่ะ
เออตัวเก่า
บ่ต้องหลายตัวหรอกเนาะครับเนาะ
อืม
ค่ะ
เอาตัวเก่านั่นล่ะ เอาเจ็ดสองครับ
ค่ะห้าเจ็ดสอง
เน้นๆเด้อครับเจ็ดสอง
ค่ะ
ตรงกันละกับหลายหม่องนะครับเจ็ดสองนี่ครับ ตามที่ไปหามาเนาะครับเนาะ พอสาลีฝันจังไดบ่ครับ คุณพ่อสาลี
บ่ฝันแต่เท่านั้น
ครับ เลขของพ่อสาลีนี่ก็คือเก้า แปดห้า
เก้าแปดห้าห้าแปดเก้า
เก้าแปดห้าห้าแปดเก้าของพ่อสาลีอาจดลงนะครับ
อืม
หรือบ่ต้องบ่
บ่เป็นหยังค่ะ
อ่ะบ่เป็นหยังอยู่คนละคลิปอยู่แล้วนะครับ
มีคนละคลิปอันนี้ของน้องอมอิมนะคะเนาะ
อืม น้องอุ๋มอิ๋มเด็กพารวยครับ เอฟ ซี
น้องอุ๋มอิม
อ่ะ เอาก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
นั่น
น่ะ <laughs>
แต่แต่กี่อันมาทายถ้ำนี่ <laughs> บ่เว้านำได้เลยครับ
ย่าน
น้องอุ้มอิ๋มบ่เว้านำเลย
ย่านย่านย่านซ้ำตะกี้
นี่ ย่านนี่ตะกี้ย่านบ่เว้านำเดี๋ยวนี้นี่นี่เริ่มเริ่มให้จับแล้วนี่นี่เริ่มให้จับแล้ว
พ่อนั่น พ่อนั่นจะอุ้มขนาดบ่ให้อุ้มเลย
อืม
มาวังหนึ่งหันนี่บ่ให้เขาใกล้เลย
ครับ พอมาหาบ่ให้เข้าเข้าใกล้เลย
บ่
นะครับ
พ่อกับแม่บ่ให้บายเลย
ครับอืม เอาตัวเลขครับมาเบิ่งตัวเลขกันครับ
พอเพิ่น สิมาอีกปีใหม่เขาจะเขาจะให้อุ้มหมูนี่
ฮะ โอปีใหม่ ครับผม เอฟ ซี เนาะกดไลค์กดแชร์ครับกับน้องอุ้มอิ๋มพารวยครับเด็กมีเซนส์
ขอบคุณค่ะน้องอุ๋มอิ๋มขอบคุณค่ะสุจ้าเอฟ
อ่าทุจ้าปามีนะทุจ้า
ซี นะคะ
อ่า จ้า
เอ้ย
เออ
อารมณ์ดีมานี่
นั่นนั่น
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องอุ้มอิ๋มค่ะท่านผู้ชมผีบ่งปากบอกเลขเจ็ดสองแต่ว่าน้องอุ้มอิ๋มพอยกมือขึ้นหานิ้วยกมือบายบายคุณพ่อสาลีก็เลยว่าเอาเลขหาใส่ทั้งหน้าเป็นหาเจ็ดสองหาเจ็ดสองค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดนะคะเนาะขอให้มีโชคมีลาภกับน้องอุ้มอิ๋มค่ะกายฝ่าไปใส่ค่ะอย่าเพิ่งฝ่าไปใส่ ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จั่งได้ถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ